คิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม ได้ใช้ชีวิตร่วมกันสักที อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวแล้วผมก็เหมือนได้เป็นผู้ชายที่โชคดี ที่ได้มีคุณมาอยู่เคียงข้างกัน คุณอยู่ไหนผมคอยเป็นห่วง
เออพี่ครับพี่ครับ เขามาทำอะไรกันนะ
อ๋อเขามาถ่ายรายการเปิดกุผีเฮี้ยน
กูผีเฮี้ยน
เย้
สับเลยสับเลย
เฮ้ย นี่ยังจะวิ่งอะไรนักหนาวะไอ้ลายเสือ สมาธิข้าแตกกระเจิงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่วิ่งได้ยังไงตอนเนี้ยเขามาเปิดกุผีเฮี้ยนที่แฟลตเจ๊กีอ่ะ
ฮะ
นี่ตากล้อง เดี๋ยวตากล้องนะเอากล้องนะจ่อนะไปหนึ่งสองนะชั้นนั้นน่ะ ผมเห็นผีมันโผล่มาจากช่องนั้นจริงๆ เดี๋ยวถ้าผีโผล่มานะถ่ายเก็บไว้เลยนะนู่นช่องนั้นเห็นไหม
เออคุณหนึ่งในยุทธจักรครับผีอ่ะมันจะโผล่มาที่เดิมหรือเปล่าครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่โผล่ที่เดิมอะนะมันคงจะโผล่ที่หลังคุณละมั้ง
ผีหลอกที่ไหนกันนี่อัวเจกีเจ้าของแฟกนี้นะนี่อัวจะไม่อนุญาตให้ลื้อถ่ายทำแฟกอัวเด็ดขาดเข้าใจไหม
เจกีเห็นใจเธอนะนี่เจกีรู้ไหมว่าผมเนี่ยยกกองถ่ายมาเนี่ยต้องเสียเงินสักเท่าไหร่ฮะคนเยอะแยะเนี่ยฟงไฟต้องเช่ามาหมดเลยแล้วอย่างนี้อยู่ๆเจกีไม่ให้ถ่ายได้ยังไงอ่ะเจกีเห็นใจบ้างสิ นี่คนดังนะเจกี โอ้ลืมบอกเจกีไป ผมเนี่ยนะ <laughs> เบิร์ดธงชัยกับแอนทองประสมนี่เพื่อนกันเลย
เบิร์ดธงชัยทองผสมบอก เบิร์ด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 ธงชัยกับแอนทองผสมแน่นะ
เบิร์ดธงชัยกับแอนทองประสมนี่ซีกันมาก จริงเหรอคุณหนึ่งฮะจริงเหรอคุณหนึ่ง ก็ใช่สิเบิร์ดธงชัยกับแอนทองประสมเนี่ยเขาซีกันแต่ไม่มาซีกับผมผมไม่รู้จักเขา เอ้าถูกไหมล่ะ
จะไล่เห็นเนาะเขาอาจจะมาก็ไล่ใช่ปะ อ่ะก็ไล่ อ่านี่เห็นกับเบิร์ดธงชัยกับแอนทองผสมนะเป็นเพื่อนกัน
นั่นไงเจ๊นี่ใจดีที่สุด
ขอบใจ แต่ว่าต้องมีค่าเช่านะ
ค่าเช่าอะไรอีกละเจ๊
เอ้าจะค่าเช่าอะไรก็นี่เห็นไหมแฟลตของอัวของของอัวนะลืมมาทำมาหากินลือก็ต้องจ่ายค่าเช่าสิ
โอ้เดี๋ยวนะเจ๊ทำมาหากินอะไรเจ๊กีนี่มันจับผี
เออ นี่จะจับผีจะจับไล่หรือไม่ไล่แต่ลึกก็ถ่ายทำออกรายการนะเพราะฉะนั้นลึกก็ต้องจ่ายมาจ่าย
โอ้เจ๊ให้พวกเราถ่ายฟรีเถอะนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนทศ
โอ้เพื่อนทกเหรอ
เพื่อน
เพื่อนทกอะเพื่อนทกเหรอแน่ใจใช่ไหม
เนี่ยเพื่อนทศเลย
เพื่อนทกก็ยิ่งต้องจ่ายมากๆเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะทกได้อีติดค้างค่าเช่ามาสามเดือนเลี้ยวจ่ายมาเลย
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
มันมันเพิ่งจะผ่านไปเดือนนี้นี่มันสามเดือนมันเร็วจัง
คุณหนึ่งคะถ้าอย่างนั้นก็ติดจ่ายเถอะ
เฮ้ยอ่ะจ่ายก็จ่าย นี่ เท่าไหร่ล่ะค่าเช่าอ่ะ
ห้าหมื่น
โอ้ยห้าหมื่น โอ้โหนี่ เจ๊ถ้าห้าหมื่นนะถลกหนังหัวผมไปเลยดีกว่าไหม
ไม่เอา
โอ้โหนี่เรียกกะว่าเอาไปตั้งตัวเลยว่างั้น
ประมาณนั้น
เจ๊เจ๊ครับเออต่อคำเดียวเลยนะ ห้าร้อยได้เลยครับ
ห้าร้อยก็ห้าร้อยจ้า
กินเลย หุบปาก
ออกไปเถอะฉันอยากออกทีวีนะ
นี่เจ๊สิงตกลงเจ๊เป็นผีเหรอ โอ้ยอีแอปอยากโดนตบสลบปะเออ
นี่นี่อ่ะโมเดลถกเถียงโมเดลจะเปียแชร์กันอยู่ยังไงเนี่ยอ่างั้นกลับดีกว่า
อ่าอ่าโอเค กลับก็กลับ แต่กลับไปเนี่ยค่าตัวไม่ต้องรับนะ
พูดพูดเล่นอยู่ดีกว่าครับคุณหนึ่ง
นี่แต่ผมว่าพวกคุณเนี่ยกลับไปได้ดีกว่ามั้ง
ไอ้กับผมคิดว่ามันเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งที่พวกคุณจะไปละลานเขา
ที่เนี่ยเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณที่เงียบเหงา โหยหาในอะไรสักอย่าง การที่เราไปรบกวนเขา ไประลานเขา อาจารย์ว่าน่าจะไม่เป็นการดีนะ
เออ เดี๋ยวก่อนที่พูดมาเนี่ยแล้วตกลงเขาเขาโหยหาอะไรเหรอสับเปลือ
ไม่รู้ยังไม่ได้คุยกับผี
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เดี๋ยวถ้าเจอผีนะเดี๋ยวผมเนี่ย จะคุยกับผีเอง
โอ้ โอ้ แหมถ้าคุณหนึ่งในเจ้ายุทธจักรนี่นะมามาดแบบนี้ทุกทีพอผีมาก็เพ่นก่อนกับเพื่อน
ทั้งปี
นี่นินทาอะไรกันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ปรึกษากันเฉยๆ
คุณจอนนี่อย่าไปคิดอะไรเลยนะ
อะไรนะ
จำไว้นะคนจ่ายตังค์ทำแล้วไม่น่าเกลียดโอเค
อ๋อเขาบอกว่าคนจ่ายตังค์ทำอะไรไม่น่าเกลียด
น่ากลัวจังเลยนะคะเสี่ย
กลัวอะไร ผีไม่มีสักตัว พูดก็พูดเถอะ ไทยมุงแห่กันมาอย่างนี้ ผีที่ไหนมันจะกล้าออกมา
มันก็ไม่แน่ อะไรคะ
ใครพูดล่ะ
พูดอะไรคะ
เปล่า ไม่มีอะไร
นี่คุณแน่ใจนะว่ามีผีอ่ะ
ฉันว่าต้องมีแน่นอน
ทำไมคุณมั่นใจขนาดนั้นล่ะครับ
ก็วิญญาณผีเฮี้ยนมากสิครับเขาบอกกันว่าวิญญาณผีเฮี้ยนเนี่ยนะฮะจะเกิดการอาฆาตพยาบาทกับคนที่ทำกับเขาจนตามกลับมาแก้แค้นเอาชีวิตคืนนะครับ
ผมไม่มีเสื้อผ้าแบบที่เห็นที่คุณใส่หรอกนะ เท่าที่หาได้ก็เนี่ย ผ้าม่าน <laughs> มันสีขาวแล้วก็พลิ้วๆบางๆเหมือนกันนะ
ได้ค่ะได้
ลอง ติดเข็มกัดหน่อยนะ ผมว่าแค่นี้มันก็เหมือนมากนะคุณฝน เฮ้ย
อืม เหมือนเหรอ
เหมือนมาก ตกใจ อ่ะ อันนี้ลองลองดูนะ โอ้โอ้ย
เป็นไง
ไม่เป็นไงอะถ้าคุณพร้อมคุณรอสัญญาณมือผมแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
งั้นไปรอตรงเก้าอี้ได้ไหม
นี่ผมเตือนพวกคุณแล้วนะ ว่าอย่าทำอะไรที่เป็นการรบกวนแล้วก็ละลานเขา
นี่ เอาอะไรมาพูด ระรานอะไรฮะทีมงานของเราแค่ตามล่าหาความจริงเท่านั้นเองถ้าเกิดว่ามีผีเนี่ย เราก็จะได้คุยกับเขาพูดกับเขาว่าเขาต้องการอะไรให้ความช่วยเหลืออะไรไหมอยากให้เราช่วยเหลืออะไรหรือไม่ก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาก็เท่านั้น
คุณครับ ผีเป็นวิญญาณเขาไม่ออกมายืนคุยกับคุณอะตัวต่อตัวเหมือนที่ผมคุยกับคุณอย่างนี้หรอกครับ ถ้าคุณอยากรู้นะผมจะนั่งทางในติดต่อกับเขาให้ นายเสือ ครับมา เอาอะไร เอาอะไรล่ะ กระดานผีถ้วยแก้วไหม
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผีมันอยู่ที่ตึกนี้เราไม่คุยกับเขาเลยแหละฮะไปเล่นผีถ้วยแก้วทำไมครับ
เฮ้ยก็เพราะผีมันจะไม่คุยกับคุณไง ไอ้ลายเสืออย่าได้แคร์ใครเอากระดานผีถ้วยแก้วออกมา
ครับ หยิบกระดานถูกๆแล้วตำรวจอยู่ข้างหลังแล้ว
จาน
น้ำเต้าหรือเปล่า
กระกระดานผีถ้วยแก้วเนี่ยโอ้โหจานไม่ลงทุนเลยนะมันเก่ามากเลยกระดาษเปื่อยหมดแล้วนะคะเนี่ย
ใช้มาหลายปีแล้ว
เนี่ยยิ่งเปื่อยยิ่งขลังคุณรู้ไหม ไอ้ลายเสืออย่าไปแคร์ใคร วางกระดาษลง
เอากันตรงนี้เลยเหรอ
ฮะ ใช่ มามา ล้อมวงเลย
ห้ามยักษ์ไหม
พร้อมยังคุณฝน ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะ ระวังระวังนะคุณ เอานะ
โอเค
ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ถ้ามีจริง ขอให้ออกมาทักทายพวกเราด้วย
คุณสับปะเลอคะไม่ต้องออกมาทักทายได้ไหมคะแค่มาแสดงตัวให้รู้ว่ามีอยู่จริงก็พอแล้วมั้งคะ
ได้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 ไม่ไม่ต้องทักทายแค่ออกมาแสดงตัวให้รู้ว่ามีจริงก็พอ นั่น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 
ใครดังไม่ได้เอ้ย
เดี๋ยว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 
อะไร
ที่ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือน มือของสัปเหร่อเนี่ยจะดันถ้วยแก้วนะเนี่ย
มือผมที่ไหนล่ะ วิญญาณกำลังจะมาตั้งหากแล้ว
วิญญาณไม่ได้กำลังจะมาค่ะ เขามาแล้ว
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ใครคะเสี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่แจ๊คพี่แจ๊คผีผีผี
นั่นน่ะผีที่ไหนเล่าพี่ฝน
ฉันจะขึ้นไปดูผีเฮี้ยนที่ข้างบนเอง
สาวรบกวนคุณคิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม
เปิดกลุ่มผีเฮี้ยน กำลังแห่มาที่นี่
ได้ใช้ชีวิตร่วมกันสักที อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวแล้วผมก็เหมือนได้เป็นผู้ชายที่